เคยอดบ่ไอเด
เคยแหละ เคยอด พอแต่มันพอแต่ ให้ลูกกินเลยก็พอนะ
อ๋อ
บางเทื่อก็บ่มี
เป็นอย่างเนาะพี่น้องอ่ะนกมือลูกเออ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ทุกผู้ทุกคนเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยก่อนอื่นสาวไลบ้านเฮาฝากหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามบ้านกดติดตามสาวไลเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะโดยทั้งสาวไลขอมกขอบใจนะครับชมคลิปสาวไลแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมาพบพ้อกับสาวไลบ้านเฮามื้อนี้กับเพิ่นเนาะคือว่าเดินทางมาในเฮือนหลังหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่ามีทาง เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี กับบ่แม่นคนอื่นคนไกลพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือในหมู่บ้านเพิ่นเองนั่นแหละเนาะเฮาก็เดินทางมาบ้านน้องดาน้อยก็คือว่าได้มากินข้าวกินน้ำเนาะโดยแล้วก็มีทางน้องสาวผู้หนึ่งเนาะคนในบ้านเพิ่นเองเนี่ยเนาะแนะนำมาว่าให้ทางสาวไลเขามาหาครอบครัวเพิ่นแน่เพิ่นน่ะเนาะโดยทางครอบครัวเพิ่นก็อยู่กันสองคนพ่อลูกนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็ได้ยินจากชาวบ้านเพิ่นว่ามาเนาะแต่ว่าความเป็นมาเป็นไปของเพิ่นเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาก็สิเข้าไปชมหรือว่าไปทักทายสบายดีทั้งครอบครัวเพิ่นก่อนเฮาก็ยังบ่ฮู้เรื่องสาเหตุความเป็นมาเป็นไปจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยหากแต่กี้แต่ก่อนเฮาก็ได้มาแล้วเทื่อหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมาก็หากแต่เพิ่นก็บ่ค่อยอยู่เนาะเฮาก็ได้เดินทางเข้ามาอีกรอบนี้ก็บ่ฮู้ว่าทั้งเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซ่านหรือบ่พ่อแม่พี่น้องเนาะโดยตอนนี้ก็ทั้งทีมงานเฮากำลังเข้าไปสอบถามเรื่องความเป็นมาเป็นไปของเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะโดยว่าตอนนี้เฮาก็สิเดินทางเข้าไปหาเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเฮาก็ยังบ่ทันได้ฮู้เรื่องราวของเพิ่นดอกเนาะหากแต่ก็ได้ยินทางเพิ่นเว้ามาว่าในหมู่บ้านเราเองหั้นแหละเนาะเราก็อยู่นี่แหละอันนี้นั่นเถียงนากับแม่นเฮือนกับแม่นพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่ามีทางชาวบ้านได้บอกแนะนำทางทีมงานสาวไล่ลงมาเบิ่งเนาะโดยป้าตอนนี้เฮาก็จะเข้าไปหาเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยอ่ะเจอสาวมุกละวันสบายดีสาวมุกละวันเอ้ย
เอ้าสบายดีเด้อสาวไลเนาะโดยมานำกันคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
โดยโดย แม่นเป็นจังใด
โอ้ก็น่าสงสารอยู่สาวไลเอ้ย
น่าสงสารเพิ่นบ่
โดยเพราะว่าค่อนข้างว่าลูกเพิ่นนี่ก็บ่ค่อยอยากเว้าเลย
เว้าบ่เป็น
บ่แม่นว่าเว้าบ่เป็นดอกแบบเบิ่งลักษณะเด็กน้อยนี่คือทรงแบบขาดความอบอุ่นหั้นนะ
ขาดความอบอุ่นเลยแบบก็บ่อยากเชื่อใจไผอีกแม่นบ่เพิ่นก็บ่อยากเว้านำ
แม่นแล้วก็เฮ็ดสะลึมสะลือแบบจักจั่งใดวะ
อืม บ่ โอ้
แล้วก็
โดย
เดี๋ยวสมมุติสมมุติตะวันบ่อยากเว้าเนาะแบบน้ำตาค้างคออยู่เดี๋ยวนี้อีตนเพิ่นเด้
หากเพิ่นอยู่ตอนนี้จักคนเนาะ
สองคนพ่อลูกสาวไล
สองคนพ่อลูกโอ
แต่เก่าเราเคยได้ยินแต่อ่ะแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ
้ โดย
มาโดดได้ยินอ้ายเพิ่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อเลี้ยงเดี่ยว
ว่าว่าเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
โดย
โดยก็มีแต่ทางผู้ชายซ้ำเนาะ
โดยมีแต่ผู้ชาย
แม่นเขาผู้หญิงยังว่าสิแบบเบิ่งเรื่องอยู่ครัวกินแบบสะดวกสบายอีกทีหนึ่งเนาะสามุกเนาะ
โดย
โดยโดย
ก็มีแต่พ่อกับลูกชายเพิ่นแหละสาวไลอะ
อืม
จั่งใดก็ไปถามเพิ่นเองเด้อสาวมุกตะวันก็อธิบายไปหยังบ่ได้เนาะน้ำตามันอยากไหลแบบตอนนี้เนาะ
โดยโดย น้ำตาสิไหลเนาะ
โดยอีตนเพิ่น
สงสารครอบครัวเพิ่นเนาะ
โดย
โดยป้าสั่งนั่นก็เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งเพิ่นก่อนเด้อซะเด้อ
โดยโดยเอ้าสบายดีโดย
อ่าสบายดีเด้อเนาะ <laughs> เนาะสามมุกละวันเพิ่นก็เข้าไปถามเบิ่งก็ ยังบ่ฮู้ปานใดพ่อแม่พี่น้องเนาะเราก็ ให้เข้าไปถามเองพุ่นแหละเนาะโดยนี่ อ้าวสะบัวสบายดีเด้อสะบัวเอ้ย โดย ใช้ทางอ้ายเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้ อืมพี่เนาะ อ่าสบายดีเด้ออ้ายเด้อ
จ้าสบายดี
โดย อ๋อเป็นจังไดเนาะวันนี้อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
อยู่ดีมีแฮง
โดยโดยโดยพี่มานั่งน้ำพ่อพี่ลูก ไว้
เอาน่ะ
มานั่งน้ำพ่อพี่ลูกล่ะ เออมานั่งน้ำพ่อพี่เออฉันไดบ่
เอาเลยเลยเอาเลย
เจ้าสิไปย่านหยังบ่ลูกบ่
อืม
อันนี้ไม่ให้ก่อน นี่เป็นบ่อันนี้บ่เป็นเดี๋ยวนี้ให้ เออ เนาะเฮากะ เดินทางมาน่ะเนาะก็มี แบบ ว่าจังไดวะ มีหมู่คนคนหนึ่งเนาะสบัวเนาะได้แนะนำเฮามาว่ามีครอบครัวหนึ่งที่อยู่ทงไร่ทงนาว่ะ หากแต่เฮาก็มาตามเพิ่นบอกเนาะก็เฮาก็ยังบ่ฮู้แบบกฎหมายปลายเหตุครอบครัวเจ้านี่เป็นมาจังใดเนาะ โดยหากแต่สิก่อนอื่นนี่เฮาสิถามชื่อตามเสียงเจ้าก่อน ชื่อหยังเจ้าน่ะอ้าย
ชื่อเล่
ชื่อไอเล่
โดย
ลูกชายเด้อค่ะ
น้องภูมิ
น้องภูมิอายุจักปีน้องภูมิค่ะ
แปดปี
แปดปีแปดปีคือน้อยแท้หรือว่าเราคนน้อยบ่อ้าย
<laughs> คนน้อย
บ่โอ้
น้อยคือพ่อเนาะ
โดย
ก็บ่มีบ่อนอยู่แหล้วอยู่เรือนอยู่บ้านก็
บ่มีบอลอยู่
โดย
อ่าบอลเจ้าอยู่ชั่วมื้อนี้ได้สะนี่เนี่ย
อันนี้ก็ เป็นนา
เป็นนา เอาเฮือนได้สะบ่มีบ่
เรือนมีก็มันมันบ่มีคนอยู่เนี่ยอ้ายน้องเพิ่นก็ไป นำลูกนำเมียเพิ่นแหละ
อืมหักหักมันเป็นเฮือนไผสามันเป็นเฮือนไผ
ไปอยู่นั่นแหละเรือนก็บัดนี้มัน ปวกกินแล้วมันหักลงแล้ว
โอ้ก็เลยบ่กล้านอน
แม่น
หากแต่ตอนนี้บ่มีคนอยู่เลย
บ่มีม้างออกมาเฮ็ด อยู่พี่แล้วเด้นี่
โอ้ตะกี้น่ะเฮือนมีอยู่ในเนาะ
มี
หากแต่ว่ามันปวกกินยังกินน่ะบ่กล้านอน
โดย
แล้วก็เลยได้ม้างเฮือนหลังเก่ามาปลุกอยู่หน้าพี่
แม่นแหละ
นี่ก็เป็นเฮือนกับแม่นหน้ากับแม่นบัดนี้ โอ้โดยโดย อ่ะขออนุญาตถามอีกบัดหนึงอ่ะ แม่น้องนี่ไปไสซะ
ไปเฮ็ดงานอยู่ไทย
ไปเฮ็ดงานอยู่ไทย อ้าวเจ้าคือบ่ไปนำลาว
บ่ได้ไปแล้วมันบ่มีเงินมีคำแล้วสิไปก็ได้ก็
บ่
ไปแล้วก็บ่ได้ติดต่อมาเลยบัดนี้
โอ
จักเป็นจั่งใด้
ทั้งแม่เพิ่นไป ไปไทยบ่ได้ติดต่อมาเลย
แม่นแหละ
เอาเป็นหยังคือบ่ติดต่อมาอ้าย
บ่ฮู้นำเพิ่นแหละ
บ่ฮู้นำเพิ่นไปได้จักปีแหละ
ห้าปีแล้วเด้
ห้าปียังบ่ได้ติดต่อมาเลย
ยังตั้งแต่น้องภูมิยังสามปีอายุสามปีเดี๋ยวนี้ก็แปดปีแล้ว
โอ้กับแม่ไปปะตั้งแต่น้องนี่ยังอายุ
สามปี
สามปี ตอนอายุน้องแปดปียังไม่ได้ติดต่อมาเลย
ยัง
แลเพิ่นไปซี่นั่นคำว่าปะกับแม่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นแหละ
โอ
เพราะเพิ่น้บ่ติดต่อมานี่ได้
กะถ้าสรุปกะแบบทั้งแม่น้องภูมิแม่น้องน้องหยังนะ
น้องภูมิ
น้องภูมิเนาะว่าถืออยู่น้องภูมินี่เป็นคนปะทั้งเจ้าเนาะไอ้เด
โดยก็สิปะเนาะเพิ่นบ่ติดต่อมาคันอยากติดต่อไปมันก็บ่บ่ได้บ่เห็นบ่ฮู้เนาะบ่ฮู้ฮอด
อ๋อ อืม
เพิ่นใช้โทรศัพท์
อ้าว
เบอร์บ่ฮู้ฮอดเบอร์ซ้ำ
หาวนอน <laughs> ชื่อหยังชื่อแม่น้องภูมินะ
สิเว้าหยังไป ชื่อออน
สาวออนอืมถ้าเพิ่นเบิ่งคลิปเจ้าตอนนี้อยากอยากบอกหยังเพิ่นแหน่อะ
<laughs>
จะคำหนึ่งสองคำก็ได้อะ
อยากให้เพิ่นกลับมาแหล้วกันเพิ่นเห็นคลิปนี้ก็ได้ก็บ่แม่นว่าสั่งดอกบ่แม่นว่าร้ายบ่ได้ร้ายได้หยังคันว่ากลับมาก็ยังคือเก่าหั้นแหละ
ยังหักแพงคือเก่าเนาะ
อืมฮักแพงคือเก่า
ขอแต่ว่าแม่น้องภูมิกลับมาเนาะ
โดย
โดยชั่วมื้อนี้เลี้ยงลูกผู้เดียวบ่
โดยแม่นแหละ
อ้าวเนาะแต่เก่าเราเคยเห็นแต่มียิ่งเลี้ยงลูกเนาะมื้อนี้เห็นทั้งพ่อเลี้ยงลูกบาดนี่ <laughs> เนาะเอาแบบอยู่กันแบบซี่เนี่ยสองคนน่ะแบบอยู่กินแบบไรสะนี่
ก็กินนี่แหละกินไปแบบนี้แหละก็บางมื้อก็น้องชายเอาออกมาของอยู่ของกินก็ได้บางมื้อก็คันบ่ได้เอาออกบ่มีก็กินหน่อไม้กินอันนี้ไปแล้วหากินขุดจิหล่อขุด
โอ้หากินมันกิหลอกกิหลอมันกิหลอกอัน
นี่แหละ
หน่อไม้หน่อตอกไปน้ำหวยน้ำห้องน้ำนี่ได้เนาะ
โดย
เดี๋ยวเราก็อยู่แบบทงให้ทงหน้าให้พี่น้องเนาะแบบ อันนี้บ่เฮือนนะ
แม่น
เออเนาะอยู่กันสองคนพอลูกแม่พี่น้องเนาะขออนุญาตย่างเลาะเบิ่งเด้อไอ้เด้อ
โดยโดย
โดยอันนี้ทางเฮือนไอเล่แม่พี่น้องเนาะโดยเฮาก็บ่ได้เคยมาหาเพิ่นจักเทื่อเนาะหากมารุ่นก่อนนั่นก็แบบบ่พบบ่พ้อเพิ่นแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็ไล่
สิไก่น้อยนี่คือเยอะเก็บ
อันกลับเมื่อเนาะโดย
เจ็ดน้อง
มารุ่นที่สองจึงพบพ่ออ้ายเพิ่นอยู่กับเพื่อนนี่แหละเนาะอยู่กับลูกสองคนแม่พี่น้องเอ้ยแบบอันนั้นได้สะอ้ายแบบข้าวน้ำซ้ำปลาได้สะ
ทำไมเขียนแล้ว ก็ได้ซื้อกินแหละกูมื้อนี่ก็ได้
ซื้อกินบ่
โดย
เอาให้หน้าตะกร้าจะได้สะอ้าย
มันบ่กุ้มกินแหละมันบ่หลาย
บ่กุ้มกินโอ้ปีหนึ่งเฮ็ดได้จักสอบสำหรับบ่กุ้ม
นาก็ บ่ได้นั่นเฮ็ดก็ดำบ่ได้ดำเอาหว่านเอาคือแต่
อื มแบบหน้าบ้านน่ะมันได้บ่หลาย
ปีละสิบสอบ
โดยโดย
ก็บ่กุ้มกินแหล้วกินแป๊บหนึ่งก็เบิดแล้ว
อันญาติพี่น้องได้สะอ้าย
ก็มีอยู่เพิ่นหักไปอยู่นำเมียเพิ่นนี่คืออ้ายเพิ่นอยู่บ้านนี่ก็ยังผู้เดียวอยู่ในบ้านนี่ก็หันก็ไป
ก็คือว่าเพิ่นมีครอบมีครัวเป็นของเพิ่นเนาะก็ต่างคนต่างหากินไปกะแบบดิ้นรนนะเนาะอ้ายเนาะแต่ละครอบครัวดิ้นรนไผดิ้นรนมัน
โดย โดย
โดยโดยบ่บักละฮะเป็นไดคือบ่ปากบ่เว้านี่เว้านี่เบิ่งแหน่นะแม่บ่
อายแหละ
อายบ่ลองเว้าอยู่เทื่อแม่เจ้าได้ยินแม่เจ้ามาหาก็มีนะฮะ
บ่กล้าเว้า คิดฮอดแม่เว้าเด้อลูกคิดฮอดไหม
บ่คิดฮอดอยู่บ่แม่น่ะ
เว้านี่ค
คิดฮอิดสิได้บ่
ดฮอดแม่เด้อย่ามาหาแม่ลูกเด้ออย่าเว้านี่
<laughs> เราเป็นนิสัยเราอายบ่
เว้าลูก <coughs> อาย
อายเนาะอืมเลยบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ล่ะ
เข้าอยู่ไปน้ำหมู่อยู่ในบ้านนี่แหละ
โอ้เข้าอยู่เนาะ
โดย
โดยโดยแน่น้องภูมิ <laughs> เพิ่นเข้าโรงเรียนเนาะหากแต่ว่าเข้าโรงเรียนเพิ่นย่างเมื่อบ่หรือว่าเมื่อส่ง
ย่างเมื่อเมื่อไปเข้าไปสู่หมู่อยู่ในบ้านนี่แหละแล้วก็ไป
อื มโดยโดยโดย <laughs> ย่างกับพ่อเลี้ยงลูกสองคนแบบเป็นฟืนเป็นไฟได้ใช่ใช่ใช่
ก็บ่มีแหละ
บ่มีเอาแผ่นแผ่นแบบแสงไฟโซลาร์เซลล์แบบตากแดดอหย่างนะบ่มีบ่
มีอยู่ของน้องชายเพิ่นเอามาปะไว้ให้
โอ้มีก็เป็นของน้องชาย
โดย
บ่แม่นของเจ้า
จักหน่อยเพิ่นไปอยู่นาเพิ่นแล้วเพิ่นก็เอาไปนำแหละ
อ๋อก็สรุปแล้วก็เจ้าบ่มี
โดยบ่มี
อ๋อโดยโดยโดย <laughs> ได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ไอ้เด้
กินแล้ว
บ่ได้หยังกินนะ
ขวดจีนายลูกชายไปเยืองคือไปก้านเอาเมื่อคืนนี่แหละ
โอ้ก้านมันกินได้ก็ได้สบกละไผไปไปไปผู้เดียวเจ้าบ่
ไปผู้เดียวเลยเลาะนำใกล้ๆนี่นะมันก็มี
อืมดอกเครือห้วยคือห้องน้ำมันนี่บ่
มีเออมีอยู่นำมันนี่ก็มี
โดโดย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  <laughs> ก็ถือว่าเก่งเนาะหาก้านมันคิดดอกคิดดอกจินายกลางคืนก็ได้ก้านได้หลายบ่ล่ะแต่ละมื้อเว้าดูฮะ
หลายๆอย่าว่า
บ่อ้าวบ่ได้อยากได้ยินเสียงปากน้องก็บ่ได้ยินซ้ำบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่าได้ลูก ว่าได้ไหม ได้หลายซั่น
เพิ่นก็ค่อนข้างอย่างอายๆยังบ่เคยว่าซั่นๆเนาะอ้ายเนาะ
บ่เคย
โดยโดยคำบ่ปากแล้วบ่มีรางวัลให้ได้นี่ได้
อันนี้
ฮะ
เอาได้ไหมลูก
เอาบ่รางวัล
เอาได้ไหมเอาไหม
พอได้ซื้ออัน
ปากได้ไหม
ข้าวต้มขนมได้นี่
เอาได้ไหม ฮะ
บ่เป็นหยังเนาะเราก็ยังอยากอายๆอยู่อายเด้ก็บ่ติน้องเนาะ
โดย
อย่างน้องก็ยังบ่คุ้นหน้าคุ้นตา <laughs> โดย หากแต่ทั้งเมียอ้ายนี่เป็นบ้านเดียวกันบ่
แม่นแหละเป็นบ้านเดียวกัน
อ๋อ เอาแบบ ทั้งอันหยังแม่เฒ่าเพิ่นบ่ทั้งแม่เฒ่ามีหยังเพิ่นนี่ก็อยู่เฮือนนี่บ่
เพิ่นอยู่เรือนเพิ่นเองนั่นแหละก็
อ๋อ
อยู่นำเพิ่นแหละแต่ตอนอยู่กับเมียก็ได้อยู่ในเรือนเพิ่น
อืมบัดนี้เมียไปหาเงินอีหยังแล้วก็ฮู้ว่าเพิ่นไปเฮิงเพิ่นบ่ได้ติดต่อมากะ บ่ได้อยู่บัดนี้เนาะ
ก็บ่ได้อยู่บ่กล้าอยู่แหละ
บ่กล้าอยู่แล้วแบบว่าลูกเมียเฮาบ่อยู่นำเนาะ
เฮาก็เยอะเออ แม่นแหละ
โดยโดย
ก็ออกมาอยู่นาตัวเอง
อืมอันนี้อันนี้ดินนี่ดินนาเจ้าบ่
แม่นแหละ
โอ้คือที่เจ้าเองเนาะอันบ่อนจะปลูกอันเฮือนปลูกสร้างอยู่นี่เนาะ
แม่นแหละ
โอ้โดยโดยโดย
ลุ่มลงไปหั้นบ่อนหว่านข้าวหั้นบ่แม่นตัวน่ะ
ลุ่มลงไปบ้านข่าวแล้วบ่แม่น
โดย
แม่นแต่บ่อนปลูกเถียงนี่ โอ
กับทางบ่อนหว่านกล้านี่แหละ
้ ทอวัดก้าบางสองสามไห้นี่บ่
โดย
โดยโดยโดย แต่ว่าทั้งเลาะมาพี่บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นทางนี้
อ๋อก็คือว่า
นาหว่านเขาเจ้าเขาเจ้าหว่านข้าว
ก็คือว่าค่าบริเวณบ่อนจะปลูกเฮือนนี่กลับไปตัวหน้าบ้านนี่น้อยหนึงเนาะ
โดย
อืมโดยโดย อ่าเนาะ ยังคือมีแต่หาวแท้นี่ฮะถือว่าก้านไว้กินนายอยู่เลิกบ่ลูกเมื่อคืนนี่ ก้านไว้กินนายขึ้นมาเลิกบ่ <laughs> โดยเนาะทั้งลูกก็ หาก้านไว้จิดอกกินนายหาได้สมมติว่าหาได้หลายน่ะขายบ่ไอ้เด้
ไปแลกข้าว
เอาไปแลกข้าว
โดย
โอ
บางเทื่อก็ไปขายกัน
้ แบบแบบคือมื้อไรหาบ่ไร่นี่เคยอดบ่ไอ้เด้
เคยแหละเคยอดพอแต่มันพอแต่ ให้ลูกกินแล้วก็พอนะบางเทื่อก็บ่มีอีหลีเข้าไปเงินก็บ่มีไปติดหนี้เอาหมี่เขาเจ้าอยู่ในบ้านนี่มาให้ลูกกิน
อ๋อ โดยก็แบบ
มันหาบ่ได้นี่
คือว่ามื้อใดบ่มีก็ พอได้อดเนาะ
อด
แต่ขอให้ลูกได้กิน
ขอให้ลูกได้กินแล้วก็ยา
บ่บ่บักล่ะ เจ้ากินข้าวแต่ละมื้อเจ้าเคยกินข้าวเต็มท้องเต็มไส้อยู่บ่ลูก ก็เพราะว่าพ่อเสียสละให้ทั้งลูกเนาะ อืมโดยพ่อนี่อดกับย่าเนาะพ่อเนาะ
โดย
ให้ลูกได้กินแม่นบ่ อืมถ้ามื้อใดแบบ บ่มีเงินซื้อข้าวเนาะเจ้าก็ได้ไปติดหนี้อยู่ร้านค้า
ติดหนี้เอาเอาหมี่มาให้ลูก
ไปเอามีมาลวกกินแทนข้าวเนาะ
คันว่าเงิน โดย
โอ้โดย ถ้าแบบ อย่างเช่นเนาะ ถ้าบ่มีแบบ นึกเถื่อแบบเฮาเซ็นเรื่อยหลายเพิ่นก็บ่อยากให้เซ็นเนาะไอเดเนาะ
แม่นแหละ
ก็สิได้จะไปเอามีน้ำหันค่าเซ็นน้ำหันค่ามากินก่อน
โดย
เอาคือว่าเซ็นน่ะเจ้าสิเอาเงินใช้ไปใช้หนี้เพิ่นบัดเฮ็ดไปได้บัดนี้
กับมื้อต่อมานี่แหละก็หาขุดจิหล่อยังไปขายลางเทื่อก็เอาไปแทนที่ว่าหมี่มาแหละไป
โอ้โดยโดยโดย
ไปให้เขาเจ้า
หาขุดจิหลอกจิดอกก้ามจิหลอกกินนาย
โดย
ไปใช้หนี้แทนอันของที่เฮาเอามานั่น
โดย
อืมโดยโดย เนาะลูกชายก็บ่ปากบัดนี้ เบิ่ง เห็นแล้วก็อดสงสารแม่พี่น้องเนาะสงสารน้องเพิ่น มื้อใดเพิ่น
นี่นี่
บ่มีเนาะทางพ่อก็ได้ไปเซ็นมีในห้านค้ามาให้ทางน้องกินแทนข้าวให้พี่น้องเนาะ
ดีๆอยู่ดีๆ
ถ้ามื้อใดน้องก้านมันกินง่ายได้หลายแน่กะไว้กินแน่เอาไปแลกข้าวแน่เนาะไอเดเนาะ
อืมแม่นแหละ
โอ้โดยโดยโดย ทางพ่อได้สาวได้ไปก้านน้ำน้องบ่
ไปไปอยู่บางมื้อก็ได้บางมื้อก็ หมอหมอไผเดียวของน้องชายเพิ่นเอาให้นั่นแหละ
อืมกะทางน้อง
ในการ แล้วก็
ชายเอาให้แล้วก็มีหน่วยเดียวกะให้ทางลูกชายไปก้าน
บางเทื่อก็ไปนำกันบางเทื่อก็เพิ่นไปผู้เดียวน้องไปผู้เดียว้
โอ บางทีกับน้องเพิ่นไปผู้เดียว
โดย
คำไปแถวน้ำไกลๆนี่ก็ไปก็พ่อ
ใกล้ๆนี่แหละแถวใกล้ๆนี่แหละเพิ่นไป
คำแถวใกล้เพิ่นไปผู้เดียว คำกะว่าสิไปสีไกลก็ไปน้ำกัน
โดย
โอ้โดยโดยโดย ป้าจากนั้นก็เฮามาเยี่ยมมายามก็คือว่าแบบมีทั้งหมู่บ้านเจ้าเนี่ยเนาะเพิ่นแนะนำลงมา
โดย
เฮาก็ลงมาตามคำแนะนำเพิ่นหากแต่เฮาก็เคยมาแล้วเทื่อนึง หากแต่ก็บ่เจออ้ายเนาะเฮาก็ได้กลับเมื่อ
แม่นแหละ
กลับเมื่อก็เฮายัง อยากมาหาอ้ายอยู่ว่าซั่นซะเฮาก็เลยได้มาอีกมื้อนี้เนาะ
โดย
มามื้อนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้เจออ้ายเพิ่นกับน้องเพิ่นอยู่เฮือนพอดีเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ โดย วันนี้เฮาก็สิเอาเงินให้น้องสามพันเพื่อนพี่น้องเนาะไว้ให้น้องไปซื้อมีหรือว่าซื้อ
ตุยาเด้อ ลูกเอาเด้อ
กับข้าวกับน้ำอีหยังก็ได้เพื่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ ขาดเคินกับข้าวกับน้ำหรือว่าเป็นข้าวเป็นน้ำเนาะไอเด้เนาะ
โดย
โดยโดยเอาล่ะเฮ็ดจังไดเอาลูก ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อไม่ว่าดูลูก
บ่อยู่ว่าเป็นบ่ ขอบใจเด้อที่เอาเงินมาให้
ว่าไหม
น้องไว้ซื้อมีหรือว่าซื้อข้าว <laughs> อ่ะเพิ่นเว้าเป็นก็บ่เป็นหยังเนาะเพื่อนพี่น้องอ่ะนกเมื่อลูกเออ โดยเนาะป้าจากนั้นก็เฮาก็สิได้ขอตัวเมื่อเด้อไอเดเด้อให้ไอเดอยู่กับลูกกับเต้าก็
โดย
ฮักแพงลูกเต้าก็ อยู่ซำเฮามีแหละเนาะไอเดเนาะ
โดยโดย
มีแต่ให้อ้ายสู้ๆเด้อไอเด้อ
โดย
โดยโดยอ้ายสำบายดีอ้าย
เจ้าสบายดี
โดยเนาะเฮาก็มาเยี่ยมยามครอบครัวไอเดเพิ่นเพื่อนพี่น้องเนาะทางเพิ่นก็ว่า ได้หาก้านมากินนาย หรือว่าไปก้าน เขียดก้านหยังเนี่ยเพื่อนพี่น้องเนาะได้เอาไปแลกข้าวหรือว่าไป แลกเปลี่ยนกับของอยู่ของกินเนาะเพื่อนพี่น้องเลย โดยโดย เฮามาเห็นเคสนี้แล้วเฮาก็คือว่าน่าสงสารอยู่เพื่อนพี่น้องเนาะหากแต่เพิ่นก็ยังบ่คุ้นเคยกับกล้องหรือว่ายังบ่ชินกับการพูดการจาเพิ่นก็ เว้าผิดแน่เว้าถูกแน่ก็บ่เป็นหยังเนาะเพื่อนพี่น้องเลยเนาะเฮาก็ขอโทษขออภัยเด้อเพื่อนพี่น้องเนาะถ้าเว้าผิดพลาดประการใดกันเนาะโดยอย่างทางไหหน้าตะกร้าเพิ่นก็ มีก็บ่หลายเพื่อนพี่น้องเนาะมีก็ บ่กุ้มกินนั่นแหละเนาะโดยเพราะว่า อีกอย่างกับเพิ่นก็อยู่ร่วมกันสองคนกับลูกชายแม่พี่น้องเลย โดย เฮาก็มาแบบ เทื่อหนึงสองเทื่อได้ล่ะเนาะมารอบนี้ถึงได้เจอแม่พี่น้องเนาะโดยเพราะว่าอย่างอ้ายเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่เฮือนเพิ่นก็สิไปหาอยู่หากินหรือว่าไปหาแนว ไปเปลี่ยนเอาข้าวนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แนวไปเปลี่ยนเอาข้าวมากิน ถ้ามันบ่มีเพิ่นก็ได้อดพ่อแม่พี่น้องเนาะ พออดแต่พอต้องไปหาให้ลูกกินพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยป้าตอนนี้เฮาก็แซ่ขอตัวเมื่อแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ไปพ้อคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าผิดพลาดกันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะโดยโดย ป้าสิไปแล้วพ่อแม่พี่น้องไว้พ้อกันเด้อ โดยกสิกล่าวคำว่าสำบายดี